สวัสดีค่ะทุกคนพบผม ARMNTP อีกแล้วนะคะก็วันนี้เห็นอาร์มแต่งหน้าแต่งตาเต็มขนาดนี้ไม่ได้จะไปออกงานที่ไหนนะคะทุกคนก็คืออาจจะไปวัดนะคะ ซึ่งเป็นวัดชัยมงคลนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งตอนนี้อาร์มก็รอพี่ชายแล้วก็แฟนพี่นะครับมารับอาร์มอยู่นะคะเดี๋ยวอาร์มก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่านี่ก็คือการไปอยุธยาครั้งที่2ของอาร์มนะครับผมแต่ครั้งที่แล้วเราก็แค่แบบไปทำธุระนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ครั้งนี้ก็คือเราไปทำบุญกันจ้าไปดูกันเลยครับว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างตามไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับเราก็แวะเติมน้ำมันแล้วก็แวะหาเครื่องดื่มกินนะคะแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อไปเลย let's go เอาละครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่อยุธยาแล้วนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผมซึ่งชื่อเดิมที่เราอ่านมานะครับวัดนี้นะครับมีชื่อว่าวัดป่าแก้วหรือว่าวัดเจ้าไทยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปซึ่งตอนนี้น่าจะบอกเลยว่าร้อนมากๆทุกคนก็คือเที่ยงครึ่งเลยนะครับแต่ว่าร้อนมากรู้จักความที่ฉันไปไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศความสวยงามของวัดแห่งนี้กันครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะไปหาห้องน้ำเข้าก่อนตอนนี้คือแบบปวดเยี่ยวมากเอาดีๆแกเดี๋ยวเราแนะนำตัวอันนี้พี่ออยนะคะ
เฮ้ยไม่เอา
อันนั้นพี่เล็กนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวปักไอจีไว้ปุ๊บโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศวัดแห่งนี้กันฮะซึ่งตอนนี้ก็คือบรรยากาศคือร้อนแล้วก็ร้อนแล้วก็ร้อนมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเดินชมความสวยงามของที่แห่งนี้กันครับนี่เอาไปนี่ดีว่าเราแรงตายจากคลิปดีวะ
นี่
ซื้ออะไร
ซื้อไอเรียม
ซื้อให้ปาล์มเหรอเรียกน้องชื่อปาล์มดิ
มองมองจุ่มมองมองจุ่มมองสัก20
น้องชื่อปาล์ม
ล้านไหม20 ล้านไหม
2,000มึงก็ให้ทุกก่อนตะเดินก่อนค่ะคอยดูของฟังเนาะเฮ้ยมันมึงเป็นพิธีกรเลยอะ
โอ้แล้วครับเราก็มาเที่ยว วัดนะครับวัด
โอ้ my goodness ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังเดินพาทุกคนทัวร์วัดกันนะครับตอนนี้คือเรายังไม่เจอห้องน้ำ
โอ้โอ้
เลยทุกคน ปวดเยี่ยวมากคนเยอะมากเนาะวันนี้กระเทย3คนเลยอันนี้ก็กระเทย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 3คนเลยจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะจ๊ะโอ้ไป toilet อากาศโคตรร้อนนะทุกคนเอาดีๆคือบรรยากาศคือแบบร้อนมากๆโอเคทุกคนตอนนี้เราจะห้องน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเราขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งครับปวดฉี่มากไม่ไหวเลยทุกคนเอาดีๆ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเย็ดแม่มึง
วัด
<laughs> เล่ ให้เปลี่ยนรองเท้าไม่เปลี่ยนแต่จริงๆก็ใส่รองเท้าแตะก็ได้
แมวแมว
คนก็ใส่เยอะแยะไม่พื้
แมวแมวแมว ไปจุดก่อน
รองเท้าแตะก็ได้
ไปจุดก่อน ไม่ดูล็อกยัง
ดามมาเลยเพเล็ก ตอนนี้เราต้องเดินกลับไปที่รถก่อนนะครับเพราะว่ามันมีอีตัวต้นเรื่อง อีตัวต้นเรื่องมันแบบไม่ล็อกรถแล้วก็มันไม่เปลี่ยนรองเท้านะฮะก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบบเดินแบบเชิดเชิดสับๆไปแล้วกันตอนนี้คือมีความรู้สึกว่าแบบหน้ามืดตามัวร้อนสปอนเซอร์เข้าได้นะจะเป็นกันแดดจะเป็นคอลลาเจนอะไรก็คือเข้าได้หมดเลยนะ อีดอกก็คือยังไม่ทันได้เริ่มถ่ายก็ต้องกลับไปที่รถก่อนแล้วงงมากแม่
คลิปนี้
โอเคงั้นเราก็จบคลิปกันเท่านี้บ๊ายบาย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปที่โบสถ์ตรงนู้นกันนะครับไปที่เจดีย์ตรงนั้นกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปกราบสักการะบูชากันนะครับไปทุกคนตามมาครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่พระเจดีย์แล้วนะครับผมก็นี่อยู่ข้างหลังเลยทุกคนคือสวยมากเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกราบสักการะบูชากันข้างบนนะคะก็คือคนเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับนี่นะครับเราก็จะพาทุกคนพาเดินขึ้นไปนะจะบอกว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในจะแบบ so beautiful ขนาดไหนนะแต่ตอนนี้ก็คือเอือดร้อนแต่ก็ยังดีนะที่แบบมีลมพัดอะไรมาเย็นๆหน่อยเนี่ยมันก็เลยทำให้เราแบบ มีแรงในการเดิน โอเคครับนี่ก็เราก็ขึ้นมา หยอดเหรียญข้างบนแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปพาทุกคนไปดูสองข้างทางซ้ายขวานะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้คือหน้าฉ่ำวาวมากเพราะว่าเต็มไปด้วยเหงื่อ หน้าพิธีกรคือเหนื่อยมากแต่แบบผู้ช่วยไม่ช่วยอะไรเลยนะครับไปเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเพื่อแบบไปทางซ้ายขวากันนะครับทางลงก็คือฉันเหลือขาสั่นมากแม่ เอาไหมก็ อันนี้นะครับเราก็พาทุกคนมาดูมุมสูงนะครับ โอ้ my god คือถึงจะเหนื่อยนะแต่ว่า สดชื่นมากๆเลยตอนนี้ก็คือได้เห็นรากอารยธรรมอะไรที่มันยังหลงเหลืออยู่นะครับก็นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูรอบๆเหนื่อยแต่ก็แบบสดชื่นมากเลยนะที่เราแบบได้มาเห็นอะไรแบบนี้นี่นะมันก็สามารถเดินแบบเดินรอบได้เลยนะครับทุกคน นี่นะฮะนี่เห็นไหมมันสามารถเดินรอบได้เลยจริงๆทุกคนก็คือแบบมันก็จะเห็นบ้านเมืองที่นี่หมดเลยนะฮะแต่ก็ไม่ได้เห็นเยอะอะไรขนาดนั้นแต่แบบมันก็ยังเห็นพวกเนี่ยพวกซากปรักหักพังอารยธรรมต่างๆเนี่ยนะที่ยังอยู่นะครับซึ่งมันสวยแล้วก็มันดีมากๆเลยทุกคนนี่นะฮะเราก็จะเห็นว่าแบบก็มีคนนะครับมาห่มจีวรให้พระพุทธรูปนะครับเยอะแยะก็นี่ก็เป็น อารยธรรมที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะก็นี่ it's so beautiful girl ก็นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศาลาดินแล้วก็ร้อนมากๆแต่ว่าบรรยากาศข้างหลังทุกคนคือสวยมากๆเลยนะครับนี่ สวยมากนะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ไหนอีกนะฮะก็ดูนะจะบอกว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วคือแต่ละที่นี่ก็คือสวยมากๆเลยนะฮะทุกคนแกเอาดีๆเหมือนฝนจะตกจริงๆนะดู <laughs> ดูท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกอ่ะหรือมันคืออาเพศอะไรฉันใดที่แบบ เวลาเรามาเข้าวัดก็แบบฝนตกไปครับเดี๋ยวเราก็จะไปที่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อกี้เราก็แอบเห็นไปแล้วเล็กๆน้อยๆนะก็จะข้ามสะพานไปนิดนึงนะฮะแล้วก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับนี่คือร้อนมากสาวเอาดีๆร้อนจริงแล้วก็แบบนักท่องเที่ยวก็มาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็มาเยอะจริงๆก็คือแบบตั้งแต่เรามาใช่ไหมนักท่องเที่ยวก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาเยอะมากแบบเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนไปแล้วเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับโอเคครับตอนนี้นะเราก็มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะข้ามสะพานไปกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างหน้ามันเป็นอะไรนะซึ่งเราก็ไม่เคยมานะทุกคนพูดแบบไม่ได้หุ่นยนต์แล้วเนาะไป
มันเป็นลานจอดรถ
เหรอ มันเป็นลานจอดรถเหรอ
เมื่อวานลานจอดรถ แล้วก็มีโบสถ์
มันเราจะไปดีไหม
เมื่อวานเป็นลานจอดรถ
อ๋อโอเคทุกคนมันเป็นลานจอดรถอะคือแบบ มันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ย
เป็นลานจอดรถจริงๆด้วย
จริงจริงมันเป็นลานจอดรถมันไม่มีอะไรเลยโอเคอะ
ลานจอดรถ
ฉันคิดไปเองแหละฉันนึกว่ามันมีอะไรก็คนมันไม่เคยมาเนาะโอเคโอเค ไปเดี๋ยวเราก็ไปซื้อธูปเทียนนะคะแล้วก็ไปกราบไหว้พระกันดีกว่า ทุกคนครับเข้ามาในนี้คือแบบเย็นมากๆ คือแบบจากที่เราร้อนๆเมื่อกี้คือพอเข้ามาในนี้ใช่ปะก็คืออากาศคือเย็นไปเลยนะฮะก็ทำจิตใจสงบได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอกราบไหว้บูชาพระก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกไปข้างนอกไปดูกันต่อว่ามีอะไรกันอีกบ้างครับที่นี่โอเคครับตอนนี้เราก็เสร็จทุกอย่างในวัดแล้วนะครับ ต่อไปถึงเวลากินแล้วก็กินแล้วก็ซื้อของไปฝากไอ้อ้วนนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะตอนนี้แบบโอ้ยหิวจังเลยหิวมากๆนะ
ภาษาใต้ก็เรียกว่าเหนื่อยครับ เหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยนะครับ
ภาษาไทย
เหนื่อยหรือเหนื่อย
เหนื่อยครับ
ไม่นะกูเล่นกูก็เล่นหว่าหิวข้าวกูไม่ได้เหมือนเหนื่อย
เหนื่อยนะครับเหนื่อย
เหนื่อยคือบันใน
เหนื่อยคือหิวครับ
บันกูหิวข้าว
หิวคืออยาก
โอเคครับทุกคนก็หิวข้าวมาตอนนี้เราก็จะไปหาข้าวกินกันก่อนนะ
เราไปแลกก้าวกินนะครับก้าว
คือตอนนี้แบบแต่ว่าเมื่อกี้
มาอยุธยาจริงๆนะ
มาที่อยากกินแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
กุ้งเผาจ้ะ <laughs> กุ้งเผาใช่ไหมต้องกินกุ้งเผา โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาของฝากไปฝากน้องไปฝากแม่ไปฝากคนที่บ้านก่อนนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นระหว่างทางที่เรากลับก็ได้นะฮะที่เราไปดูของฝาก โอเค ไปเดินเมื่อวานนี้คือสิ่งที่มาอยุธยาและขาดไม่ได้เราต้องกิน ไปชลบุรีเราก็กินอยุธยาเราก็ต้องกิน สดชื่นมาก คืออากาศร้อนๆเมื่อกี้คือเย็นเลยตอนนี้
อืม
โอเคครับตอนนี้เราก็ จะมากินข้าวเช้าเที่ยงแล้วก็เย็นรวมกันนะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยววัดใหญ่นะครับทุกคนก็คือรถเยอะมากๆไม่เอาดีๆไปเดี๋ยวเราข้ามถนนไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าค่ะเอา เล็กหมูน้ำตกเหมือนกันครับ แล้วก็เอาหมูสะเต๊ะชุดเล็กชุดหนึ่งครับ
ตอนนี้เหลือทอดมันหอยจ้อเต้าหู้ทอด
เอาแล้วแต่ทอดมันนะครับเอาทอดมันปลาก็ได้ครับตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยววัดใหญ่แล้วนะคะทุกคนซึ่งร้านนี้นะเขาบอกว่าเปิดมา30 ปีแล้วนะครับทุกคนคือเลิศมากๆนะแล้วเราก็ได้สั่งเมนูไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาตินะครับของอาหารแต่ละอย่างที่เราสั่งไปนี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
โอ้มันถึงเร็ว ไอ้สัส เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือวัด วัด วัด
ใหญ่
วัดใหญ่นะฮะ เมนูก็ใครอยากรู้ก็
เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือวัดโดยุมี
นี่นะครับ เมนูนะเมนู
นี่นะครับทอดมันของเรามาแล้วน่ากินมากคือหอมมาก โอเคครับ อันนี้ก็เป็นทอดมันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันต่อเลย โอ้น่ากินมาก I love ทอดมัน เราต้องกินกับอาจารย์นะฮะนี่ อืม อืม อืมอร่อยมาก เราจะมาชิมแบบ original กันนะ หวาน คือหวานมาก คือมันอะไรมันอะไรได้มาไปทุกคน อร่อยใช่อร่อย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวอาร์มขอตัวกินก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกินเสร็จแล้ว ใช่ครับทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำอยุธยาแล้วนะครับผมก็ บรรยากาศก็คือมันดูเป็นตลาดน้ำจริงๆนะแกข้างหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าในนี้มีอะไรให้เรากินบ้างแล้วเราจะมาหาของหวานกันกับที่นี่ครับแต่ตอนนี้คือแบบได้ยินเสียงเหมือนมีงานอะไรสักอย่าง something like that ในนี้นะครับไปทุกคนเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับโอเคไปครับเฮ้ยทุกคนมันมีการแสดงพอดี โอ้ยมันมีการแสดงพอดีแกนี่นะคะหอแสดงอิงประวัติศาสตร์นะฮะ เฮ้ยมันมีการแสดงพอดีว่ะแกน่าไปดิมึง ไป cast แสดงดิ ไปสิเอาไป ไปครับไปกันที่อื่นต่อ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินกัน อะไรนะนู่นเราเดินกันนี่ไหม บอกว่าที่นี่มันเลิศมากเลยนะทุกคนคือแบบมันนึกถึงไอ้นี้มึงเคยไปป่ะตลาดน้ำสี่ภาคชลบุรีอ่ะ ใช่มันแบบมัน feel good มากเลยทุกคนอุ้ยหอมมาหอมแล้ว
ลองชิมดูถ้าอร่อยค่อยกลับมา
โอเคครับ รู้แล้วหอมอะไร หอมโรตีสายไหมทุกคนคือ หอมหวานมากโอเค ไปต่อจ้ะ เรื่องที่มันเป็นกลางวันนะคนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะไม่มีอ่ะไหว้พระเก้าวัดด้วย โอเค โอ้ร้อน ร้อนมาก
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from
คนเยอะมากๆเลยทุกคน คือคนเยอะมากจริงๆแบบนักท่องเที่ยวมาเยอะมากๆ ใช่ไหม ดูร้าน ฮะคนเยอะมากแม่เอาดีๆ
My skin, I feel so Inside.
สวัสดีจ้า อุ้ยแกร้านวายคือเลิศนะ เออ อ่ะโอเคแล้วนี้เราก็มาถึงอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาข้างหน้ามาแล้วนะคะทุกคนข้างหน้ามันก็อยู่ฝั่งนี้เออ แบบ oh my god เฮ้ยใครเปิดเสียงเอฟเฟกต์ช้างอะ <laughs> นี่นะคะก็จะมีน้องช้างนะครับ ทุกคน เยอะมากดู น้องช้างเยอะมาก จริงๆที่นี่แบบคนก็มาเที่ยวเยอะมากๆคือแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะ move ไปอีกที่หนึ่งครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เราเดินสักเท่าไหร่เลย เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เราอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแบบมันก็ร้อนมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ move ไปอีกที่หนึงซึ่งที่เราวางแผนไว้นะคะก็คือเราจะไป outlet นะคะทุกคนคือแบบได้รองเท้าสักนิดสักหน่อยนะคะอ่ะจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยจ้ามามามาคือตอนนี้ร้อนมากเราไม่ไหวแล้วแม่มาเข้ารถก่อน เปิดรถคนขับรถโอเค ไปค่ะทุกคน ร้อนแบบร้อนไม่ไหว ขับรถไปเลยสุชาติ โอเคครับทุกคนก็จบแล้วนะครับสำหรับ One Day ARMNTP X อยุธยานะครับ วันนี้ก็พาทุกคนเนี่ยไปที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ แล้วก็พาทุกคนไปที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะแล้วเราก็ไปแวะที่เอาเลทอยุธยานิดนึงนะครับ ซึ่งไม่ได้อะไรเลยก็คือแบบมันแบบมีอย่างเลยจ้า โอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้อาก็พาทุกคนไปทำบุญไปอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะใครที่ชอบทำคลิปอะไรแบบนี้บอกก่อนว่าเร็วๆนี้เราจะมีรายการพาทุกคนไปเที่ยวจ้า เออจะเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้อาขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย